เรามาดูท่อนจะเป็นลายคีย์บอร์ดนะครับ ที่มี FC ขอมา ว่าถ้าเอากีตาร์เล่น ลายคีย์บอร์ดเราจะเล่นยังไง ขั้นแรกจะเป็นเสียงมีเป็นโทนเสียงมีเสียงประสานแล้วก็มีเสียงตัวต่ำด้วย ครับเป็นตัวนี้ สาย 5 ช่องที่ 4 ก็นิ้วนางลงมาสาย 3 ช่องที่ 6 นิ้วก้อยสาย 2 ช่องที่ 7 สาย 4 เราจะเป็นบอร์ดไว้ ชุดต่อมาจะแบ่งเป็นชุดค่อนข้างยากนะ ชุดแรกก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ครับสาย 4 ช่องที่ 2แล้วมาช่องที่ 4ลงไปสาย 3 ช่องที่ 2ที่มาสาย 4 ช่องที่ 4 2ที่มาสาย 5 ช่องที่ 4ลงไปสาย 4 ช่องที่ 2มาช่องที่ 4ลงไปสาย 3 ช่องที่ 2และที่มาสาย 4 ช่องที่ 4จะแบ่งเป็น ชุดๆครับไม่งั้นเดี๋ยวมันเอามาต่อมันลำบากครับ ทีท่อนก่อนเนี้ย เขาเล่นค่อนข้างเร็ว ชุดแรกพอชุดต่อมา ชุดต่อมาก็จะเป็นเนี่ยสาย 3ช่องเหมือนเดิมตัวเดิมสาย 3 ช่องที่ 2สาย 4 ช่องที่ 4 2มาช่องที่ 4ลงไปสาย 3 ช่องที่ 2 4ถอยมาช่องที่ 2ลงไปสาย 2 ช่องที่ 2 ครับ ชุดต่อมาก็จะเป็น สาย 2 ช่องที่ 2 5 2ที่มาสาย 3 ช่องที่ 4ลงไปสาย 2 ช่องที่ 2 5ที่มาสาย 4 ช่องที่ 4พอชุดต่อมาก็จะเป็น ก็จะเป็นตัวนี้ สาย 4 ช่องที่ 4 3 ช่องที่ 2ที่มาสาย 4 ช่องที่ 4 2 4ลงไปสาย 3 ช่องที่ 2สาย 2 ช่องที่ 2ที่มาสาย 3 ช่องที่ 2ลงไปสาย 1 ช่องที่ 2ตัวนี้จะเป็นบล็อก F minor นะ ใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวเรากดทาบไป แต่ไม่ถึงกดทาบมากแล้วก็กดทาบมันจะ เสียงมันจะมีเสียงซ้อนนะมันจะเป็น sustain ยาวจับนิ้วด้วยฮะ ต่อแล้วครับสาย1ช่องที่5 2 2ที่มาสาย2ช่องที่5 2มาช่องที่5ลงไปสาย1ช่องที่2ประมาณนี้ ต่อนะครับมาขยับมาช่องที่9 2ครั้ง7 5มาช่องที่7 9ต่อครับมาต่อที่7 5ขยับมาช่องที่12ลึกหน่อย9 7 5ที่มาสาย2ช่องที่5 7 7เนี่ย ประมาณนี้ ต่อแล้วครับ สาย2ช่องที่7อยู่7 5 7 5ขึ้นมาสาย3ช่องที่6 4 6 4 2ขึ้นมาสาย4ช่องที่2แล้วมาช่องที่4จบครับ ยากแค่นี้ตรงนี้เล่นค่อนข้างต่อเนื่องเนี่ยตั้งแต่ช่องที่7สาย1เนี่ย สาย1ช่องที่7ช่องที่9ครับ12 9 7 5สาย2 5 7 7 5 7 5สาย3ช่องที่6 6 4 2เป็น4 2 4 ลองฝึกดูครับ